สนับสนุนรายการโดย กองทุนพัฒนาไฟฟ้า สำนักงานกกพ ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนธ์ทิพย์ค่ะ ท่านผู้ชมคะในกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้านะคะที่มีการเผาไหม้เชื้อเพลิงก็ย่อมเกิดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่โรงไฟฟ้าแม่เมาะนะคะที่จังหวัดลำปางค่ะที่นี่เนี่ยเขาใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้าและที่เห็นควันขาวๆด้านหลังนั้นนะคะอันนั้นคือไอน้ำค่ะ และที่โรงไฟฟ้าแม่เมาะนะคะเขาได้คิดวิธีดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยน้ำขี้เถ้าซึ่งน้ำขี้เถ้านี้ก็ได้จากกระบวนการจากโรงไฟฟ้าแม่เมาะนี่เองค่ะและท่านผู้ชมคะดูข่าวนี้จบค่ะเตรียมโทรศัพท์มือถือไว้เลยนะคะสแกน QR Code บนหน้าจอนะคะตอบคำถามชิงรางวัลกันค่ะ10ท่านแรกที่ตอบถูกนะคะรับไปเลยค่ะบัตรกำนัลซื้อของที่โลตัสนะคะ10รางวัลรางวัลละ200 บาทค่ะ มาคุยกับผู้อำนวยการฝ่ายการผลิตโรงไฟฟ้าแม่เมาะนะคะผอ.อรรถพลค่ะผอ.คะในกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยเชื้อเพลิงถ่านหินแบบนี้คาร์บอนไดออกไซด์มันเกิดขึ้นตอนไหนคะ
เนื่องจากโรงไฟฟ้าแม่เมาะเป็นโรงไฟฟ้าพลังความร้อนที่ใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงในการเผาไหม้จะเกิด ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
มีคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ประมาณ 13% ครับ 13%
13% และเจ้าข้างหลังนี้นะคะก็เป็นเครื่องต้นแบบในการดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์โดยใช้น้ำขี้เถ้านะคะมาดักจับ
คือโรงไฟฟ้าแม่เมาะมีการตั้งคณะทำงานศึกษาการนำเทคโนโลยีใหม่มาใช้มีคณะทำงาน CCUS Carbon Capture Utilization and Storage คณะทำงานเนี่ยได้ศึกษาว่าน้ำขี้เถ้าอยู่ใต้เตาของกระบวนการผลิตมีศักยภาพใช้ในการดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็ได้ศึกษาการทำปฏิกิริยาระหว่างก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำขี้เถ้าปรากฏว่าน้ำขี้เถ้ามีศักยภาพดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้โดยตัวของน้ำขี้เถ้าเองเนี่ยมีค่าความเป็นด่างสูงค่า pH ประมาณ 11-12 ศักยภาพตรงนี้เราน่าจะใช้ประโยชน์ในการเอามาดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้
ท่านผู้ชมคะแก๊สที่ผ่านกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้านะคะก็จะอยู่บนกล่องใหญ่ๆด้านบนสีเงินๆเนี่ยนะคะก่อนจะปล่อยออกสู่ปล่องสีฟ้าๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราเอาคาร์บอนไดออกไซด์มายังไงล่ะคะ
คือเราจะมีการต่อท่อ เพื่อที่จะดึงแก๊สก่อนที่จะไปออกปล่องมาที่อุปกรณ์ของเราตัวนี้
เรียกง่ายๆว่าก่อนจะปล่อยมันออกไปเนี่ยไปเก็บมันมาเพื่อเอามา
ใช่ครับใช่ครับ
ดักจับตรงเครื่องเจ้าเครื่องต้นแบบตรงนี้ก่อน
ใช่ครับ
ก่อนที่จะมีกระบวนการต้นแบบตรงนี้เนี่ยมีคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกไปเนี่ย 13% พอผ่านกระบวนการตรงนี้แล้วคาร์บอนไดออกไซด์เหลือเท่าไหร่คะ
คาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกจะเหลือประมาณ 4-5%
4-5% แล้วคาร์บอนไดออกไซด์จาก 13% เดิม แต่พอผ่านเจ้าน้ำขี้เถ้าดักจับคาร์บอนไดออกไซด์ตรงนี้เนี่ยเหลือ 5% คาร์บอนไดออกไซด์มันไปไหน
จากการทำปฏิกิริยาเนี่ยจะได้แคลเซียมคาร์บอเนตหรือว่าหินปูนนี่นะฮะ
แล้วแคลเซียมคาร์บอเนตที่ได้จากกระบวนการดักจับตรงนี้เนี่ยเอาไปทำอะไรคะ
สำหรับโรงไฟฟ้าแม่เมาะเองเนี่ยมันจะมีระบบกำจัดก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์เขาใช้หินปูนเป็นตัวทำปฏิกิริยากับซัลเฟอร์ไดออกไซด์อยู่แล้ว กรณีที่เราดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้เป็นปริมาณมากๆเนี่ยสามารถที่จะไปใช้ในการดักจับก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ได้ด้วย
เท่ากับว่าลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ได้เจ้าแคลเซียมคาร์บอเนต
ใช่ครับ
เอาตัวนี้ไปดักจับก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์การจะขยายผลเป็นยังไงบ้าง
แต่นี่คือเป็นเครื่องต้นแบบซึ่งเราเห็นว่ามันมีศักยภาพที่จะใช้น้ำขี้เถ้ามาลดคาร์บอนไดออกไซด์ก่อนออกปล่อยออกปล่อง ปัจจุบันอยู่ระหว่างเตรียมขยายขนาดให้เป็น pilot plant โรงไฟฟ้าแม่เมาะเครื่องที่ 14 เอง อัตราการไหลของน้ำขี้เถ้า200 ตันต่อชั่วโมง สามารถที่จะขยายผลสร้างเป็น pilot plant จะสามารถกำจัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง 850 ตันต่อปีเลยนะฮะ
850 ตันต่อปี
ใช่ครับ
ที่จะดักจับคาร์บอนไดออกไซด์ได้ แล้วจะขยายผลไปยังโรงอื่นๆอย่างไรคะ
เนื่องจากโรงไฟฟ้าแม่เมาะมีโรงไฟฟ้าอื่นที่กำลังเดินเครื่องอยู่ เราจะนำผลการทดลองตัวนี้ไปขยายผลใช้กับโรงไฟฟ้าเครื่องที่8ถึง13ด้วยนะฮะซึ่งก็จะสามารถกำจัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้เพิ่มขึ้น
ขี้เถ้าเนี่ยก็มาจากกระบวนการผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ก็เกิดจากกระบวนการผลิต จับมันมาทำงานร่วมกันมีปฏิกิริยาปุ๊บได้การดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ท่านผู้ชมคะระหว่างเราคุยกันนะคะ เจ้าเครื่องต้นแบบนี้ก็กำลังทำงานในการดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วย ตัวนี้ลองดูซิว่าตอนนี้คาร์บอนไดออกไซด์เหลือเท่าไหร่คะ
5.7 ค่ะ
5.7% นะคะ อันนี้คือคาร์บอนไดออกไซด์นั้นปรับลดลงมานะคะ ก่อนจะปล่อยออกสู่ชั้นบรรยากาศนั่นเอง แล้วก็จะได้เจ้าแคลเซียมคาร์บอเนตหรือว่าหินปูนไปดักจับก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะคะ ที่เกิดจากกระบวนการผลิตด้วย หวังว่าโครงการนี้จะขยายผลให้เห็นผลชัดเจนนะคะ แล้วก็ทำให้ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศได้เป็นอย่างดีเลย
ครับ
นะคะผอ.คะแล้วในกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้าที่แม่เมาะแบบนี้ทางคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเนี่ยเขาเข้ามากำกับอะไรอย่างไรบ้างคะ
คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.เนี่ยเขามีหน้าที่กำกับดูแลให้โรงไฟฟ้าแม่เมาะเดินเครื่องเป็นไปตามข้อกำหนดด้านกฎหมายด้านความปลอดภัยคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญในส่วนของเงินกองทุนพัฒนาไฟฟ้าเนี่ยโรงไฟฟ้าแม่เมาะจ่ายเงินเข้ากองทุน2 สตางค์ต่อหน่วยที่ผลิต
คือ ทุกๆการผลิตไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าแม่เมาะเนี่ยก็จะมีการจ่ายเงินเข้ากองทุนพัฒนาไฟฟ้า
2 สตางค์
ก็เป็นบทบาทของทางกกพ.ที่เข้ามากำกับกิจการด้านพลังงานนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณด้วยนะคะสวัสดีค่ะทีมงานท่านผู้ชมคะดูข่าวนี้จบแล้วนี่มาลุ้นกันค่ะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะคะสแกน QR code บนหน้าจอตอบคำถามชิงรางวัลค่ะถามง่ายๆนะคะ10ท่านแรกที่ตอบถูกรับไปเลยค่ะบัตรกำนัลนะคะไปซื้อของที่โลตัสนะคะมูลค่า200 บาท10 รางวัลด้วยกันค่ะถามว่าเจ้าเครื่องต้นแบบตรงนี้ใช้อะไรเป็นตัวดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ข้อ 1 น้ำขี้เถ้าข้อ 2 น้ำประปาค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาค่ะ สนับสนุนรายการโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
ประหยัดไปได้ไกลกว่าจริง ใครๆก็เติมน้ำมันเอ็กตร้าเซฟ
มั่นใจคุณภาพและมาตรฐานเติมเถอะครับ
ที่ PTT Station ทั่วประเทศ
ท่านผู้ชมคะดิฉันอยู่ที่เกาะสีชังจังหวัดชลบุรีค่ะซึ่งในอีกไม่นานนะคะเกาะสีชังจะเป็น Green Island เกาะที่ใช้พลังงานสะอาดและมีความมั่นคงด้านไฟฟ้าค่ะล่าสุดนี้นะคะคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคดำเนินโครงการพัฒนาระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์พร้อมระบบไมโครกริดนะคะในพื้นที่เกาะสีชังจังหวัดชลบุรีค่ะท่านผู้ชมคะ Smart Energy ลงพื้นที่เกาะสีชังกับผู้บริหารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะรองพงศกรคะปัจจุบันนี้เนี่ยเกาะสีชังใช้ไฟฟ้าจากไหนยังไงคะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเรามีการวางสายเคเบิลใต้น้ำจ่ายไฟมาให้เกาะสีชังครับ แต่เนื่องจากว่าการฝังครั้งแรกเนี่ยไม่ลึกพอนะครับเราก็มีปัญหาเรื่องการทอดสมอเรือครับก็ไปเกี่ยวสายเคเบิลเข้า
ค่ะ อ๋อ
ปัจจุบันเราก็ทำการฝังให้ลึกขึ้นลึก 7 เมตรทีนี้ปัญหาเรื่องดังกล่าวเนี่ยเราเพิ่งซ่อมเสร็จนะครับเมื่อประมาณ 8 เมษายนที่ผ่านมานี่เองครับ
ค่ะ
ก็สามารถจ่ายไฟได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วครับ
ลากไฟจากฝั่งนะคะผ่านเคเบิลใต้น้ำมายังเกาะสีชังพอฝังไม่ลึกเนี่ยสมอเรือใช่ไหมคะที่ไปเกี่ยวมันเสียหาย
ใช่ครับ เนื่องจากว่าระหว่างเกาะสีชังกับแผ่นดินใหญ่เนี่ยเป็นที่จอดเรือขนาดใหญ่ครับ จะเห็นว่าเรือสินค้าเนี่ยผ่านเยอะแยะเลยครับ ซึ่งเรือพวกนี้ทอดสมอลึก 5-6 เมตร ฉะนั้นมีความเสี่ยงที่อาจจะไปเกี่ยวเข้าได้ครับฉะนั้นเราก็เลยต้องฝังให้ลึก 7 เมตรจากการประเมิน
ลากสายเคเบิลไปบางเกาะเนี่ยฝังแค่2 เมตร 3 เมตรก็รอดแล้ว
ใช่ครับ
แต่ที่เกาะสีชังต้องฝัง7 เมตรค่ะท่านผู้ชมคะถึงจะรอดจากสมอเรือได้เห็นว่าล่าสุดเนี่ยมติคณะรัฐมนตรีสร้างความมั่นคงด้านไฟฟ้า ให้กับที่เกาะสีชังทำอะไรบ้างคะ
เราก็เห็นศักยภาพในการใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับดูจากแดดได้ในวันนี้ครับโอ้แดดดีมากเลยแล้วก็มองว่ามีพื้นที่ที่จะสามารถพัฒนาพวกระบบผลิตด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ได้แล้วเราก็ใช้ร่วมกับระบบกักเก็บพลังงานแผงอาทิตย์เราขนาด6เมกะวัตต์นะครับพีคเฉพาะแผงนะครับแล้วก็มีระบบกักเก็บพลังงาน 2.5 เมกะวัตต์อาวนะครับช่วยในการจ่ายไฟในช่วงที่แสงมันหมดไปนะครับแล้วก็ทดแทนการจ่ายไฟจากระบบปกติได้ราวๆ40%นะครับแต่ว่าในอนาคตเราดูศักยภาพแล้วก็พื้นที่ที่เหลืออยู่อาจจะพัฒนาต่อให้มันเป็น 100% ในอนาคตครับ
แสดงว่าเร็วๆนี้เนี่ยเกาะสีชังเนี่ยจะใช้พลังงานสะอาดมีระบบกักเก็บพลังงานเอาไว้จ่ายไฟฟ้าตอนกลางคืน
ใช่ครับ
ถ้าดูทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยในอนาคตอะไรคือการจ่ายกระแสไฟฟ้าหลักระหว่างเคเบิลกับตัวโซลาร์ฟาร์ม
ตอนนี้เราจะมุ่งเน้นพลังงานสะอาดเป็นหลักครับเราก็จะใช้แสงอาทิตย์เป็นหลักครับในช่วงกลางวันเนี่ยครับผมว่า100%อาจจะมาจากแสงอาทิตย์เลยครับ
ผลิตแล้วก็กลางวันใช้ได้โดยตรงเลย
ใช่ครับ
ระบบนี้เนี่ยใช้เฉพาะที่เกาะสีชังถือว่าเป็น microgrid ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงคะ
หลักการก็คือพยายามให้มีระบบผลิตในพื้นที่สามารถอยู่ด้วยตัวเองได้นะครับเป้าหมายก็คืออาจจะเป็น 24 ชั่วโมงเลยเกาะสีชังเนี่ยช่วงกลางวันเราใช้พลังงานแสงอาทิตย์เป็นหลัก 100% ก็คือจ่ายไฟได้ทั้งเกาะเลยอันนี้คือเป้าหมายที่เราทำโครงการนี้ครับ
จุดที่จะตั้งโซลาร์ฟาร์มขนาด 6 เมกะวัตต์ตั้ง microgrid นี่ตรงไหนคะ
เป็นพื้นที่ใกล้ๆแหลมงูครับเราก็มีการเช่าที่มาเรียบร้อยแล้วก็สามารถพัฒนาเป็นระบบ microgrid ได้ครับ
พร้อมลงทุน
พร้อมลงทุนครับปัจจุบันที่เราเช่าเรียบร้อยแล้วเรากำลังพัฒนาเป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุ์กระรอกขาวครับก็เป็นโครงการ CSR ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคด้วยครับแล้วก็เป็นการอนุรักษ์พันธุ์กระรอกขาวด้วยครับ
เป็นพลังงานสะอาดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ใช่ครับ
งบลงทุนล่ะคะ
งบลงทุนประมาณ255ล้านบาทครับ
ลงทุนสร้างความมั่นคงไฟฟ้าที่เกาะสีชังนะคะเริ่มเมื่อไหร่คะลงทุน
ตอนนี้อยู่ระหว่างจัดทำรายละเอียดด้านเทคนิคครับแล้วก็จะออกประกวดราคาก็คาดว่าภายใน3เดือนครับจะออกประกวดราคาได้แล้วก็คาดว่าใช้เวลาก่อสร้างราวๆปีครึ่งครับก็ประมาณ 2,570 นะครับคาดการณ์ว่าจะจ่ายไฟได้ครับ
ก็จะสร้างความมั่นคงให้เกาะสีชังนะคะด้านไฟฟ้าแล้วก็เป็นพลังงานสะอาดด้วยข้อดีทั้งหมดทั้งมวลของโครงการนี้คืออะไรคะ
หนึ่งเป็นพลังงานสะอาดนะครับลดการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ตามเป้าหมายของประเทศไทยแล้วก็ของส่วนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคด้วยครับอีกอย่างหนึ่งก็คือแน่นอนเรื่องของค่าใช้จ่ายในการใช้ชีวิตบนเกาะครับเนื่องจากว่าไฟฟ้าแล้วมีความมั่นคงเนี่ยมันก็ต้องมีต้นทุนนะครับแล้วก็มองว่าพลังงานสะอาดจะช่วยลดไอ้ตัวค่าใช้จ่ายนี้รวมถึงในส่วนหนึ่งที่เรานำไฟฟ้าไปช่วยในการผลิตน้ำแล้วก็ส่งจ่ายน้ำครับเข้าใจว่าต้นทุนของน้ำก็ต้องลดลงด้วยทำให้ค่าใช้จ่ายโดยหลักก็คือไฟฟ้าและน้ำบนเกาะเนี่ยลดลงอันนี้ก็ทำให้คุณภาพชีวิตบนเกาะดีขึ้นครับ
ดีขึ้นทั้งเรื่องของไฟฟ้าแล้วก็ระบบน้ำประปาในอนาคตชาวบ้านที่เกาะสีชังเนี่ยส่วนใหญ่เขาทำอาชีพอะไรกันคะ
อาชีพประมงครับรีสอร์ทที่มาพักแรมแต่ว่าเกาะเนี่ยห่างจากแผ่นดินใหญ่ไม่ไกลมากก็จะเป็นช่วงหน้าเทศกาลเท่านั้นครับที่จะมาพักแรมครับ
ท่านผู้ชมคะก็เป็นโครงการดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นที่เกาะสีชังนะคะแล้วก็ไม่เกินปี 2570 นะคะ ไฟฟ้าพลังงานสะอาด พร้อมระบบไมโครกริดสร้างความมั่นคงไฟฟ้าที่เกาะสีชังนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะช่วง 12 วันสงครามอิสราเอลอิหร่านนะคะเมื่อ 13 ถึง 24 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะราคาน้ำมันดิบ ราคาน้ำมันดีเซลในต่างประเทศพุ่งทะยานสูงขึ้น แต่ราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลที่หน้าปั๊มถูกตรึงไว้ไม่มีการขึ้นราคานะคะด้วยเงินจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะคุณพรชัยจิรกุลไพศาลผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะก็บอกว่าจากสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเมื่อ 12 วันก็คือ 13 ถึง 24 มิถุนายนที่ผ่านมาส่งผลให้ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะกลุ่มน้ำมันดีเซลซึ่งเชื่อมโยงกันโดยตรงกับภาคขนส่งและค่าครองชีพของประชาชนทางคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงได้ใช้บทบาทสำคัญของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงในการรักษาเสถียรภาพราคาน้ำมันในประเทศตามแนวทางแผนวิกฤตการณ์น้ำมันเชื้อเพลิงมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงพุทธศักราช 2562 ลดการจัดเก็บเงินจนไปถึงนำเงินมาชดเชยราคาดีเซลไม่ให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนมากเกินไปตรึงราคาดีเซลไว้ไม่เกิน 32 บาทค่ะโดยกบน.นะคะมีมติเร่งด่วนถึง 5 ครั้งภายในกว่า 1 สัปดาห์เพื่อลดผลกระทบค่ะ
เราควรจะต้องมีการเฝ้าระวังอย่างเต็มที่นะครับไม่ว่าสถานการณ์ใดๆขึ้นเนี่ยกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงจะต้องเก็บข้อมูลไว้ตลอดนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความเสี่ยงต่างๆเนี่ยกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงจะต้องดำเนินการอย่างใกล้ชิดแล้วก็ทันเหตุการณ์ทันทีครับเพื่อที่จะมาช่วยราคาไม่ให้เกิดความผันผวนมากจนเกินไปนะครับ
ในช่วง 12 วันนั้นเนี่ยกองทุนน้ำมันมีบทบาทเข้าไปทำอะไรบ้างให้คนไทยบ้างคะ
บทบาทของกองทุนนะครับก็คือการตรึงอัตรานะครับโดยเฉพาะน้ำมันดีเซลจะเห็นได้ว่าไม่มีการขยับราคาขายปลีกเกิดขึ้นเลยนะครับเริ่มแรกเนี่ยตอนนั้นเราเก็บเงินอยู่ที่ลิตรละประมาณ 2.40 บาทนะครับพอหลังจากเกิดเหตุการณ์แค่ช่วง 12 วันเนี่ยเราต้องชดเชยจากที่เราเคยเก็บเงินเข้าลิตรละ 2.40 บาทกลายเป็นว่าเราต้องชดเชยถึงประมาณ65 สตางค์ต่อลิตรนะครับซึ่งแสดงว่าไปกลับนี้ก็3บาทกว่า3บาท5ตังค์ละนะครับในช่วงนี้ก็ที่เราต้องเข้ามาชดเชยเพื่อให้ราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลนี่คงไว้ที่32 บาทครับ
แสดงว่าวันนั้นเนี่ยถ้าไม่มีเงินกองทุนน้ำมันเข้าไปเนี่ยราคาดีเซลต้องบวกขึ้น3 บาทนิดๆ
ประมาณ 3 บาทใช่ครับจากราคา32 บาทนะครับก็จะประมาณสัก35 บาทได้นะครับ
กองทุนเข้าไปช่วยในช่วงเวลานั้น
ใช่ครับเพื่อให้ประชาชนไม่ได้ผลกระทบต่อการดำรงชีพ
วันนี้วางแผนไตรมาส 3 ไตรมาส 4ยังไงคะ
มองว่าราคาน้ำมันหากไม่มีผลกระทบในด้านของสงครามหรืออะไรเนี่ยราคาในช่วงไตรมาสสุดท้ายนะครับของปีนี้อาจจะขยับขึ้นเนื่องจากเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับราคาเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นแต่ คงไม่มากนักนะครับด้วยปัจจัย3ด้านก็คืออย่างที่บอกว่าราคามันจะขึ้นได้ขึ้นถึงด้านของเศรษฐกิจวันนี้ยังไม่ค่อยโตเต็มที่นะครับยังมีหลายๆประเทศที่การค้าอะไรต่างๆก็ยังไม่ดีนะครับถ้าหากเศรษฐกิจไม่ดีการใช้น้ำมันก็จะน้อยนะครับอันที่2คือด้านของผู้ผลิตวันนี้เนี่ยผู้ผลิตไม่ว่าจะเป็น OPEC และ OPEC Plus เนี่ยก็ได้บอกแล้วว่าเขาจะเพิ่มอัตรากำลังการผลิตขึ้นก็แสดงว่าอุปทานเนี่ยมันจะมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ราคาเนี่ยทรงไว้ได้อีกสิ่งหนึ่งที่ยังต้องเฝ้าติดตามคือเรื่องของสงครามนะครับที่มักจะเกิดขึ้นอยู่ตลอดดังนั้นเนี่ยยังมองว่าราคาไม่ได้ต่างกับปัจจุบันมากมายนักนะครับ
วันนี้ถ้าเกิดไม่มีการช่วยดีเซลเลยเนี่ยราคาจริงๆดีเซลเท่าไหร่
ณวันนี้เราเก็บอยู่ที่ประมาณบาทหนึ่ง90 ตังค์นะครับถ้าเราไม่ช่วยเลยและไม่มีกองทุนเลยนะกองทุนเก็บเป็น0 บาทเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ33 บาท
ท่านผู้ชมคะบทเรียนจากวิกฤตราคาน้ำมันในช่วงที่ผ่านมานะคะสะท้อนถึงความจำเป็นของกลไกกองทุนน้ำมันที่มีความยืดหยุ่นช่วยให้ราคาน้ำมันในประเทศนั้นไม่ผันผวนจนเกินไปค่ะ เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาค่ะ สนับสนุนรายการโดยบางจากพัฒนานวัตกรรมธุรกิจอย่างยั่งยืนไปกับสิ่งแวดล้อมและสังคม
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ท่านผู้ชมคะวันอาสาฬหบูชาปีนี้ชวนไปเวียนเทียนด้วยต้นไม้ที่วัดรังสิตตำบลหลักหกปทุมธานีกันค่ะพุทธศาสนิกชนกว่า 400 คนร่วมกันถือต้นกล้าพร้อมเทียนไฟฟ้าแทนดอกไม้ธูปเทียนเดินเวียนเทียนรอบพระอุโบสถวัดรังสิตเพื่อระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยพระประหลัดบุญล้อมยุตตธรรมโมเจ้าอาวาสวัดรังสิตและพระสงฆ์เดินนำเวียนเทียนโดยมีคุณวิพรแววศรีผ่องในอำเภอเมืองปทุมธานีพร้อมด้วยคุณศักดิ์พิชัยขุนศรีนายกเทศมนตรีตำบลหลักหกสมาชิกสภากำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและพี่น้องประชาชนกว่า 400 คนร่วมเวียนเทียนด้วยต้นไม้เนื่องในวันอาสาฬหบูชา
วันอาสาฬหบูชานะ เป็นประเพณีที่เราได้สืบทอดมาคือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าได้แสดงโอวาทปาติโมกข์เป็นหลักนะเป็นวันครบพระรัตนตรัยอานิสงส์ที่เราทั้งหลายได้ทำกันในวันนี้ก็จะมีความสุขความเจริญด้านจิตใจก็ดีในการสืบทอดประเพณีก็ดีทำให้บ้านเมืองเรานั้นมีความร่มรื่นเขาเรียกว่าให้ไร้จากมลพิษต่างๆคือการจุดเทียนจุดธูปนั้นก็มีควันพิษมากนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ยิ่งใหญ่ที่เราได้มาร่วมกันอนุโมทนาสาธุ
เป็นการเวียนเทียนต้นไม้เป็นกิจกรรมที่ดีนะคะแล้วก็น่าส่งเสริมมีกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็ผู้นำชุมชนนะคะก็มีประชาชนในตำบลหลักหกนะคะแล้วก็ตำบลใกล้เคียงมาเวียนเทียนต้นไม้ที่วัดรังสิตเวียนเทียนด้วยต้นไม้นะคะเป็นกิจกรรมที่น่าส่งเสริมก็จะเป็นการลดภาวะโลกร้อนนะคะรักษาสิ่งแวดล้อมก็ต้องขอบคุณศูนย์เพาะชำกล้าไม้กรุงเทพมหานครโดยผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมการปลูกป่านะคะท่านมาด้วยตนเองแล้วก็นำทีมงานมาเวียนเทียนแล้วทางศูนย์ส่งเสริมนะคะก็ยังมอบต้นไม้ให้กลับไปปลูกที่บ้านที่ชุมชนตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะน่าสนับสนุน
ไวยาวัจกรวัดรังสิตบอกว่าทางวัดต้องการเวียนเทียนแบบเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจึงเกิดโครงการดีๆนี้ขึ้นค่ะ
ผมนะครับก็ในนามไวยาวัจกรของทางวัดนะครับเป็นตัวแทนทางหลวงพ่อเจ้าวาดพระประหลัดบุญล้อมยุตธรรมโมนะครับเจ้าวาดวัดรังสิตแล้วก็คณะกรรมการวัดรังสิตรวมถึงผู้ใหญ่บ้านนะครับทางกับผมแล้วก็ทางหลวงพ่อเจ้าวาดนะครับได้มีความคิดนะครับที่อยากจะหาวิธีนะครับที่จะทำยังไงให้การเวียนเทียนของวัดเรานะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับก็คิดว่าจะเวียนเทียนด้วยต้นไม้นะครับได้รับอนุเคราะห์จากกรมป่าไม้นะครับอนุเคราะห์กล้าไม้นะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับในท้องที่นะครับจึงได้มีโครงการดีๆนี้ขึ้นมาครับ
สำหรับวัดรังสิตนะครับ เราก็เตรียมต้นไม้มา 1,500 ต้นครับ มีต้นพยุง พยอม เหลืองปิเดียทรขนุน ต้นมั่งมีครับ ชาวบ้านพอเวียนเทียนต้นไม้เสร็จนะครับ เขาก็สามารถเอากลับไปที่บ้านได้เลยครับ ถ้าเกิดใครไม่มีที่ปลูกนะครับ ก็ถวายวัด วัดเนี่ยก็จะไปหาที่ที่ว่างเปล่า ก็สามารถให้ประชาชนปลูกได้อีกรอบหนึ่งครับ
คุณอนันต์ปิ่นน้อยผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมการปลูกป่ากรมป่าไม้นำทีมถวายต้นไม้ให้วัดรังสิต 1,500 ต้น นอกจากนี้ทางรายการได้ร่วมกับเพื่อนๆถวายเทียนไฟฟ้า 110 เล่มโดยมีเจ้าอาวาสเป็นผู้รับมอบและส่งต่อให้พุทธศาสนิกชนนำไปเวียนเทียนต่อไปค่ะ
สำนักส่งเสริมการปลูกป่ากรมป่าไม้ได้มาร่วมกิจกรรมเวียนเทียนต้นไม้นะครับที่วัดรังสิตคือกิจกรรมตัวนี้นะครับเพื่อให้ประชาชนนะครับรับต้นไม้ไปปลูกที่บ้านเพื่อเพิ่มร่มเงาลดคาร์บอนเพิ่มออกซิเจนช่วยให้บรรยากาศของโลกเราเนี่ยลดภาวะโลกร้อนครับนโยบายของกรมป่าไม้แจกพันธุ์กล้าไม้ 47 ล้านต้นนะครับทั่วประเทศโดยสถานีเพาะชำมีทั้งหมด 120 สถานีเพาะชำครับ
ท่านผู้ชมคะการเวียนเทียนด้วยต้นไม้ไร้ฝุ่นควันไม่ทำร้ายคนข้างๆและต้นไม้ที่ผ่านการเวียนเทียนจะเป็นเสมือนต้นบุญที่เราสามารถนำกลับไปดูแลต่อให้งอกงามที่บ้านหรือในที่ชุมชนเป็นเครื่องฟอกอากาศธรรมชาติที่สร้างอากาศดีๆและเป็นร่มเงาให้กับเราและคนรุ่นต่อๆไปค่ะ และท่านผู้ชมคะหมดเวลาแล้วนะคะ สามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage และทาง YouTube ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้นะคะ และติดตาม Smart Energy ออนไลน์ได้ทุกวันพฤหัสนะคะ ทางช่อง YouTube Smart Energy และรับชมย้อนหลังได้ด้วยนะคะ หมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.